ครับผมสวัสดีครับพวกผม Big Diy Channel นะครับ วันนี้จะมาทำขยายเป็น โดยใช้ mosfet นะครับ IRF 640N เนาะตัวนี้ เพื่อนเห็นไหมนะ เป็นแสงบังนะครับ R10K 1ตัว นะครับ มี R10K สายนะครับ R10K R10K นะครับ แล้วก็เป็นสาย นะครับ แล้วก็คาปาอีกหนึ่งตัวนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นแรก เฟสนะครับ มันจะมีขาเรียงเนาะนับจากซ้ายไปขวา gate drain source นะครับ ขา G ขา gate ขา drain ขา D นะครับ ขาซอสขา S นะครับ ต่อคอม ขา gate กับขา drain นะครับ R10K 10K 10K โอห์มนะครับ 10 กิโลโอห์ม ต่อเลยดำมันจะมืดๆนะครับ ก็ต่อปกติมันเป็นวงจรแบบง่ายนะครับ อันนี้อุปกรณ์น้อยชิ้นนะครับ เฟสตัวเดียวก็ทำงานได้นะครับ อันนี้ผมต่อ2ตัวเฉยๆนะครับ มัน ต่อปิดต่อเสถียรเฉยๆนะครับ ต้องแต่งก่อนนะครับ แต่งขาก่อน เราต้องระวังขานะครับไม่ให้มันชนกันนะครับ พวกขา ของ R เนี่ย R10K วงจรนี้จริงๆมันใช้เฟสตัวเดียวนะครับ แต่ผมใช้2ตัว ใช้เฟสตัวเดียวก็ขับได้ อันนี้ผมเพิ่ม ให้มันขับแรงๆขึ้นนะครับ ตัวเดียวก็แรงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ วงจรนี้แบบง่ายมาก ก็ใช้ตัวคาปาเนี่ยครับ เอา ขั้ว บวกเข้าเลย ตรงนี้ ตรงขาเกตเนี่ยขาหนึ่ง เป็นสายสัญญาณนะครับ อันนี้ต่อเป็นสายสัญญาณ ส่วนลำโพงขั้วบวกก็ต่อเข้าแบตนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ ต้องเพิ่มตะปู นี่นะครับ เห็นละ ต่อลำโพงนะครับ เป็น ต่ออันนี้ก่อน B ก่อน ขาเกตนะครับ เป็นสายสัญญาณเนาะ ผมต่อ2ตัวมันก็เลยต้อง เพิ่มสายมาครับ เป็นสายสัญญาณ Input แล้วก็ต่อลบ ลบคือสีดำนะครับ ต่อเข้าขา S นะครับ ขาซอส ขาที่3 นับจากซ้ายไปขวานะครับ สายขวาสุดเนาะ เป็นแบบนี้นะครับ วงจร ก็มีอะไรมากเราก็ใช้มือ ดันขาเดนขึ้นมา ขาเดนจะเป็นขาลำโพงนะครับ เป็นนี้ต่ออย่างนี้เลย อย่ามันร้อน เราต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ ใช้อุปกรณ์หนีบเนาะ เดี๋ยวมันร้อน ฝั่งนี้อยู่แล้วนะครับ อีกฝั่ง นะครับ เรามาดูนะครับว่ามันติดไหม ติดนะครับอันนี้ก็เอาขาออก นิดนึงอย่ามาใกล้กันนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆมีอะไรก็ ต่อสายสัญญาณ ของผมก็เป็นแบบนี้เป็นสายสัญญาณนี่ครับ น้ำเงินก็เป็นบวกเหลืองเป็นลบเนาะ เข้าดำเลย ดำก็เป็นขั้วลบนะครับต่อเข้าขั้วลบของ ไฟนี่นะครับ แล้ว ใช้อะไรใช่ไหมครับก็เป็นขั้วลบเนี่ยครับ สายไฟ บวกลบเรานี่แหละนี่ ดำเป็นลบต่อเข้า ขั้วเดนซอสขั้วซอสนะครับ นี่ แค่นี้ แล้ว สายลำโพง นะครับ ต่อเข้านี้ ต่อขั้วลบของสายลำโพงเข้าขากลางนะครับ ขาลำโพง แล้ว บวกของไฟเพื่อนๆเห็นไหม ต่อเข้าขาลำโพงเลยครับ ต่ออย่างนี้เลย ต่ออย่างนี้ ให้มันอยู่นะครับ ต่อแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ก็มีอะไรนะครับก็ จะมาเปิดกันเลย แต่ต่อแบบนี้มันก็จะ ลำโพงก็จะมีเสียงดังตึกหน่อยนะครับผม ต่อบลูทูธเลยนะครับ ลำโพงจะมีเสียงดังตึกๆนะครับ เพราะว่า ไฟมันผ่านลำโพงเนาะ จะมีเสียง ซ่าๆบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ เงียบแล้วจะมาเปิดเพลงกันเลยนะครับ สามารถปรับได้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ เป็นวงจรแบบง่ายมากเลยนะครับ มีอุปกรณ์แค่ ยังไง3ตัว เนี่ยครับ R 1ตัวเฟส1ตัว คาปา1ตัว3ตัวนะครับ ก็ดังใสนะครับ ก็เฟสเขาสไตล์นี้นะครับ ครับผม ประมาณนี้เนาะ ครับผมขอบคุณครับ